นะครับผมสวัสดีครับวันนี้มาเอารถเอารถห้องลุงเพิ่นครับนี่ นี่ มอบเรียบร้อย นี่ครับเก้าสองวันที่หนึ่งครับผมวันนี้
มันบังรถหมดเลยเด้อ
วันนี้ลูกอีสานกับเมาคือกันเลยพี่น้องคันหนึ่งแต่ว่า
เออเห็นหน้ารถ สี่ใส่รถนั่น
ราคาบ่แพงดอก
เนี่ยท
<laughs> เอาคันเก่าครับผมเอา ลูกไส้หลา
จ่ายสดนะคะเนี่ย
มาเปลี่ยน นี่ปีสองพันยี่สิบแปด
ไอ้คือคือว่าให้เขาเจ้าเฮ็ดอันนั้นให้อันเกี่ยวกับรถนั่นแหมอันแอป
ดอกงาม
เออแม่ในโทรศัพท์นั่น
อย่าแอป for cement ในใน สุยะปะหัง
เรามันต้องใส่
อย่า
เดี๋ยวค่อยไปติดตาม
แอปเด้อ
รถ
เพราะว่ามันต้องเข้าไงเวลาเปิดปิดรถ
ลูกอีสานในต่างแดน
บลูทูธ
รอรับอยู่ครับตอนนี้
เออเปิดรถก็หน่อยกุญแจเนี่ย
ตอนนี้บรรยากาศอยู่ เรคจวิกครับผม รถนี่สั่งได้สิบห้ามื้อค่อยได้รถเด้นี่
มาเบิ่งในรอบ
รอจนว่า ค่อยได้ เมื่อสั่นนะครับอากาศเย็นขาวๆมีแต่หิมะ ทั้งเขา
มีอยู่แต่ว่า แล้วก็ใช้ นี่เด้
เฮ้ยหนาว
อืมต้องโหลด
นะครับผมได้เวลาจากกันแล้ว <laughs> ดำน้อยครับผม บ่ได้ล้างเลยล้างมันเมื่อไหร่ก็ขี้ฝุ่นก่อเพราะว่าทางมัน หนาสโนครับผม มารอรับคันใหม่ครับผมรถลุงแล้วก็ได้แล้วพี่น้อง ไปแล้วนะดำมันหมาน จะอยู่กับเจ้านายใหม่เพิ่น นี่ครับ จากลาจากอยู่ด้วยกันมาเจ็ดปีกว่าแปดปีครับผมตั้งแต่จีโน่หน่อยๆ นี่รถลุงเรา แต่รถไฟฟ้าครับผมของผมมันสิเป็น เครื่องสองแบบ ไฟฟ้าแล้วก็น้ำมันเบนซินเก้าสอง ของผมก็เก้าสองเพื่อนท่านนั้น บานมาล่นอีกขั้นหนึ่งครับผมว่าสิอันนี้เท่าใด นะครับผม ก็อยู่เจ้านายใหม่แล้ว ข้างใน บรรยากาศ โซนฮอนด้า ทางเป็นไฟฟ้า ทางเป็นกาแฟครับขนมเขาก็เก็บแล้วเขาสิปิดแล้ว นี่ นี่คันงาม นี่คันนี้งาม <coughs> คันด้านนั้นงาม
แล้วเจ้าให้บ่
มันสิมีอยู่บักน้อยเนาะ
<laughs>
อืม เนี่ยของผมรุ่นนี่ แต่ว่าสีดำ ราคา นะครับเรารถมา เฮ็ดเซ็นสัญญากันเรียบร้อยโอนรถเรียบร้อยครับผมรถคันเก่าเทิร์นเอาพี่น้องก็ตีให้สองล้าน มอไซค์คันนี้งามๆพี่น้อง นี่คันนี้ เดี๋ยวจะขี่ไปหาตีไก่ครับ ดีบาก นี่ครับราคา หกสามเก้า ตัวนี้รุ่นใหญ่จิ๊บ ตัวของผมเอารุ่นกลาง ถ้านี่ได้รถเราสบายใจแล้ว เดี๋ยวรอรถมา ได้ละอย่างแน่ว่าขัน ภาษีธนาคารเบิกมาเหมือนเลย มาแล้วครับมาแล้วลูกชายหล่ะ รับรถรับรถคิวสุดท้าย เดินข้างหลังครับ
เนื้อหน่อยๆค่ะธนาคาร
นี่ มาแล้วมาแล้วศูนย์สองพี่น้องนี่สิตามจะหางวดเบื้องบาน
โดนนิดหน่อยแต่มันเมื่อพอดี
ลูกอีสานในต่างแดนจัดเลยหกล้านสาม สองคันนี่สิบกว่าล้าน <laughs> ของลุงเรา ก็น่าจะเท่าไรเก้าล้าน
เก้าแปด
เก้าเก้าล้านแปดเกือบสิบล้าน หมดแล้วเงินละ
ไผกับเบิดละ
<laughs> ติดฟิล์มเรียบร้อยหมดคือกันพี่น้อง ล้อได้เปลี่ยนบ่ล่ะ หึ
ไปเบิ่งหล่อมันที่หลัง
เอาไปเบิ่งล้อกัน
นะจ๊ะ
มาแล้ว
ออกคือกันนะวะ
โอ้ยล้อแบบอันนี้บ่ได้ใส่ตะปูซ้ำว่ายังตายเลย
บ่ได้ใส่ตะปูยังบอก
มันเป็นหล่ออันนี้หรือ
เออ มาแล้วมาแล้วข้างหลัง
ใส่หล่อซ้ำเหม่อเฮา
ฟิล์มต้องเบิ่งอยู่นี่
นี่ล่ะที่ได้จักบอก
โอ้เหมือดดีอยู่เลยข้างหลัง
ไปรับมอบรับ มอบ
Það er flottur.
อยู่อยู่โอ้
เอาเยอะ
Hérna.
เอาเอาถ่ายนะ
ดู มอบ
ดอกกุญแจ
อืม อ่าถ้าก็มิ่นนี่ก็สนเอา
ไป มอบไปเรียกแล้วเนาะทุกความมา
Taka minn, no.
เออ ครับ
เดี๋ยวเอาเขาไป
เดี๋ยวช็อกโกแลต
สู้สู้
Taka minn. Ég?
ย่า
เอา
ไปไปใกล้ๆรถ
แต่ละเอาโทรศัพท์มา
เอาไปตาม
อืม
เออเดี๋ยวสิพายให้ดอกเจ้าตรง
เอาไอ้ยาให้มัน
อย่าบาง
เอา
ถึกรถเอาสิ
รถเออ
อืม อืม
Já, já.
ไปเลย ไปเลย
ได้ปะ
ไปรถ
เอา
เออไม่แน่
ครั้งที่สองนะคะ
อืม Já, takk fyrir.
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
Já,
Til hamingju.
โอเค
já, takk fyrir.
Til hamingju.
เออพี่เป็นระบอเบิ้งระบอ
Uh,
<laughs>
พี่เป็นบ่
hérna er þjónustubókin
Já.
og þið eigið þrj- þrjár þjónustur innifalið.
อืม
Skilurðu,
Mm.
þjónusta
Já.
einu sinni á ári
อือฮึอือ ฮึค่ะค่ะ
eða tíu þúsund kílómetra fresti
Já.
เนี่ย
og þið eigið þrjár inni, frítt.
อืม
Já.
Ef að eitthvað,
เปิดนะ
spjaldið mitt er hérna,
อ้าว
อือฮะ
อ้าวดิ้งเจ้า
hringja, senda póst.
Já.
หาเที่ยวเที่ยว
Ok.
Já.
เที่ยวป่าเที่ยวกัน
Ha.
Já, takk fyrir. Nei,
เที่ยวกันเที่ยว ป่า
det, hjá mig. Já.
Já, já, já. Uh, heldurðu kunni á þetta?
งูมันหมดแล้วบ่ทางในเปิดเบิ่งแม่
โอ้รอก็อยู่ข้างในแล้ว
ทางที่คืนมาทางที่ เจถามอยู่ว่าหล่อลงหล่อรถได้ครบบ่
มันบ่งานหล่อมาค่ะ
รอเบิ่ง
รถแม่ตอนนั่งไปกับลูกค้าเออ
เออมาจำกี่พัน
Þetta er svona.
เอา
นะพี่พูดสิครับ
อาจจะก่อนไปสตาร์ท
เอาสตาร์ทเบิ่ง นี่ใส่อันนี้สตาร์ทบ่
นะ เอาแม่บ่เจ้าของรถละเนาะ
เอามา เอามาโชว์กล่อง
มาเบิ่ง เดี๋ยวสิสตาร์ทก่อน
มาพี่
เอาโซ่เอาใส่กัน <laughs> ออกออกไม่ทั้งสองคันก็ให้สตาร์ททั้งสองคันเลยมัน
ตัวก็ใส่ไหม เอ้สตาร์ททั้งสองครับ
มันเสียเนาะ
อย่าสตาร์ทให้แล้วเนาะ
อย่าเบรกสตาร์ท
อืม โอเคแล้วพร้อมรอ เต้รอรอนี่ก็แพงแล้ว <laughs> เขาเติมน้ำมันให้น้ำมันนี่
มีบ่ล่ะน้ำมันเบิ่งเด้อ
อืม
เติมหยังดีเซลหรือเบนซิน
เบนซิน
เบนซินเหรอ
Labb, labb, skoðaðu vel.
เออ
Labba í kring og skoða vel.
อ่าเบิ่งเบิ่งอ่าเบิ่งให้มันว่า
เบิ่ง
มีห้อยมีหยังบ่
อืม
รับรถก็ต้องเบิ่งได้ว่ามีห้อยขูดขีดบ่ สวยๆไปอัดจิไล
เดี๋ยวที่เลย เรื่องได้แม็กตอน <laughs> นี่ครับ
<laughs> ได้มาตะเล็ก
นี่เรียบร้อยแล้วสตาร์ทไว้เรียบร้อยรอแค่กลับบ้านครับเดี๋ยวไปผูกแขนกันอยู่บ้าน มาหนึ่งกลับสอง
ของมันก็รอด
รอรถ นี่ครับ
บ๊ายบายนะคะ
ไปแล้วเด้อด้ามเลย <laughs> บ๊ายบายแล้ว
Já kaupa í V C
เดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านครับผม
Já. Já,
อืม
ég kaupa líka.
เพื่อนเพื่อนก็เป็นโปรโมเตอร์ของไอ้น้องครับผมที่ว่าแข่งรถของ Honda ในไอซ์แลนด์ เจอกันที่บ้านครับผม
Thomas.